เฮ้ยแล้วโอ้โห
เอ อ เอ๊ะเห็นไฮปะ
เห็น โดดหน้าต่าง แล้วคุณไทยทันไหมอ่ะ
ล่าสุดคุณไฮไมค์ตัดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ในดิสไม่ได้ยินอะไรเลย
เขาเขาข้ามหน้าต่างกูได้
ข้าหน้าต่างข้าหน้าต่างข้าหน้าต่างขอได้ได้
มีการหน้าต่าง
ให้วิ่งไปให้วิ่งไป
ได้ได้ดูดินะ ได้ได้ได้เออเงิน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  เฮ้ย แน่จริงก็ตามมาเยี่ยมเหลืองกลับมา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 
ไม่เขาไปเครื่องเขาไปเครื่อง เขาไปเครื่อง
เจอไฮได้ไง
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้ยิน
เจอไฮได้ยังไง
คุณไฮวิ่งไปที่อื่นวิ่งไปที่อื่น
เสียงหัวใจเลยวะ
ไม่มีไรบอลนะคะเขาน่าจะเม้มไฮแล้วให้ฉายสองทีแล้ว พี่พี่อย่าพี่อย่าเลย
โทเทมไฟอ่ะไม่งั้นเราใช้ไม้ไม่ได้ตอนเราเก็บ
เออ มามา
ผมไม่มีไฟเหรอ
มาแน่จริงก็มา
มีเก็บล็อกไม้อะพี่
เฮ้ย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 ล็อกล็อกล็อกหน้าต่างล็อกหน้าต่างต่างหน้าล็อกช่วยด้วย อย่าอย่าโอ้โล่งมากโล่งมากนอกจากชีวิตของผมนอกจากชีวิตของผม นอกจากชีวิต เออ